เมื่อมีข่าวว่าหญิงวัย 80 ปีที่เพิ่งเข้าเส้นชัย ในการแข่งขันไอรอนแมนที่รัฐฮาวายก็เป็นข่าวที่ทำให้คนใครหลายคนได้รู้จักกับนาตาลี แกรโบผู้ที่มีความกล้าหาญและมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง ทำให้เราได้เห็นว่าอายุเพียงเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะถอดใจความอยากทำของเราไปได้กลับเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเชื่อใจว่า เราไม่มีขีดจำกัดใดๆที่จะทำให้เราไม่สามารถทำได้อีกต่อไป ก้าวต่อไป คือคำสัญญาที่แกรโบเชื่อมั่นและเชื่อใจว่าจะทำให้เธอได้รับความสำเร็จในการแข่งขันไอรอนแมนเวิลด์แชมเปี้ยนชิพที่เป็นการแข่งขันไตรกีฬาระยะไกลที่ทรหดมากที่สุดในโลก ซึ่งประกอบไปด้วยการว่ายน้ำ 3.8 กิโลเมตร การแข่งขันปั่นจักรยาน 180 กิโลเมตร และการวิ่ง 42.2 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่เทียบเท่ากับการวิ่งมาราธอน แกรโบเป็นหนึ่งในนักแข่ง 1,600 คนที่ต้องฝ่าฟันในเส้นทางการแข่งขันของเกาะฮาวาย ซึ่งเป็นการไต่เนินเขายาวต่อเนื่องท่ามกลางกระแสลมต้านที่พัดแรง ซึ่งมีรายงานว่ามีผู้เข้าแข่ง 60 คนที่ไม่สามารถเข้าเส้นชัยได้สำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ แต่แกรโบไม่ได้เป็นหนึ่งในคนนั้นเธอเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 16 ชั่วโมง 45 นาที ซึ่งอยู่ในกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้คือ 17 ชั่วโมงทำให้เธอเป็นหญิงอายุมากที่สุดที่เคยเข้าเส้นชัยในการแข่งขันนี้ ฉันรู้สึกดีมากตอนวิ่ง ดังนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม และเป็นความมั่นใจว่าฉันจะไม่มีปัญหาในการทำเวลารวมให้ทันกำหนด เธอบอกกับรายการ BBC World Service New Day แต่ก่อนที่จะได้เข้าเส้นชัยก็มีความยากลำบากที่ต้องผ่านมา ซึ่งแกรโบเคยเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายทำให้เธอต้องรับการรักษาและพักผ่อนระหว่างการฝึกซ้อม ซึ่งทำให้เธอรู้สึกกังวลและต้องหยุดบ่อยขึ้น แต่เธอไม่ได้เลิกแข่งและก็ไม่ได้เลิกฝึกซ้อม เมื่อเธอใกล้ถึงเส้นชัยและผู้คนเริ่มส่งเสียงเชียร์อย่างกระตือรือร้น ทำให้เธอสะดุด และล้มลงทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจและอายเล็กน้อย ซึ่งเธอบอกว่าไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อน พรมตรงนั้นย่นขึ้นมา มันยกตัวขึ้นและฉันเดาว่าฉันไม่ได้ยกเท้าสูงพอ จากนั้นฉันก็ลุกขึ้นเองแล้ววิ่งเข้าเส้นชัย เธอบอกกับ BBC เมื่อแกรโบวิ่งเข้าเส้นชัยเธอได้รับการต้อนรับจากเชอรี่ กรูเอนเฟล ผู้ที่เคยเป็นหญิงอายุมากที่สุด ที่เคยเข้าเส้นชัยในการแข่งขันนี้ในปี 2022 ด้วยวัย 78 ปี นี่เป็นโอกาสดีมากที่ได้เจอเธอ แกรโบกล่าว เราต่างแข่งขันกันมาหลายปีแล้ว ในปี 2022 เธอทำสถิติไว้ ตอนนั้นมีพวกเรา 4 คนในกลุ่มอายุ 75-79 ปีและมี 2 คนที่ไม่เข้าเส้นชัย เธอเข้าเส้นชัยก่อนฉัน แต่แกรโบไม่ได้หยุดที่นี้เธอตัดสินใจลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันระยะครึ่งหนึ่งของไอรอนแมนหรือฮาล์ฟไอรอนแมนจำนวน 2 รายการในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้า ซึ่งเธอบอกว่าชัยชนะครั้งใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ตนเองเดินหน้าต่อไป ฉันชอบการแข่งขันแต่สำหรับฉันคือการฝึกซ้อมในแต่ละวัน ดังนั้นถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยากแข่งอีกต่อไป ฉันก็จะยังคงกระฉับกระเฉงฉันจะลุกขึ้นและทำอะไรสักอย่างเสมอ แกรโบเป็นตัวอย่างที่ดีของการมีแรงจูงใจและความกล้าหาญทำให้เราเชื่อใจว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ถ้ามีความอยากและมีแรงจูงใจก็จะทำให้เราได้รับความสำเร็จที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้รับมาได้ เธอเป็นผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยยอมเลิกทำให้เราได้เห็นว่าการแข่งขันไม่ใช่เพียงการชนะคนอื่นแต่เป็นการชนะตัวเองและชนะความอยากของตัวเองซึ่งเธอได้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่เป็นคำถามที่เราต้องการให้คุณคิดคำตอบด้วยตัวเองคุณจะเหมือนกับแกรโบหรือไม่คุณจะไม่เลิกแม้ว่าจะมีความยากลำบากอะไรมากแค่ไหนหรือคุณจะเลิกและยอมแพ้คุณจะเป็นผู้ที่มีแรงจูงใจและกล้าหาญเหมือนแกรโบหรือไม่คุณจะเป็นผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยยอมเลิกหรือไม่คุณจะเป็นผู้ที่มีความอยากและมีความตั้งใจเหมือนแกรโบหรือไม่ คุณจะเป็นผู้ที่มีความสำเร็จเหมือนแกรโบหรือไม่คำตอบอยู่ในตัวคุณเอง